สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
มาแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้
มาดิมา
นี่กำลังจะแชร์เนี่ย มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
แมงหวีเออตอมอะไรอยู่ได้นะ มาจากไหนนะ
พยายามเอาถุงขยะออกไปข้างนอกเวลาออก ไอเนี่ยเอาไว้ เวลาขึ้นข้างบนพยายามเอาถุงขยะไปไม่ให้มันเข้ามาเต็มไปหมด
ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้
ว
วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ไพ่มีผลสามวันนะคะ รับจะนับตั้งแต่วันทำนายนะคะไพ่มีผลสามวันนะคะ ใครอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ ทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะคะ การงานการยิปซีอย่าง
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
มาเห็นละเห็นตัวหนังสือละ ไม่รู้ว่าจะขึ้นคนใหม่หรือเปล่าเอามาเดี๋ยวเราแชร์ก่อนนะคะ แชร์ไปที่กลุ่มชุมนุมร่างทรงนานาชาติ แชร์เข้าไปที่กลุ่มไพ่ยิปซี แชร์เข้าไปที่กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ สามารถแชร์ไลฟ์สดเข้าไปได้ทุกกลุ่มเลยนะคะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน
โหนะ จะบอกว่า เดือนธันวาคมมาปีนี้เนี่ย ไหว้พระราหูอ่ะ แทบทุกทุกสัปดาห์เลยอ่ะ แล้วก็ ทำให้มี อยู่วันหนึ่งอ่ะรายได้นะ ซึ่งเราอ่ะไม่เคยได้แตะหมื่นหลายหลายหลายปีมาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่หลายปี
วันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะ ได้หมื่นหนึ่งอ่ะ รวมสองคนนะเราแบ่งคนละห้าพันได้หมื่นหนึ่งเลยอ่ะ การเงินมันพุ่งกระฉูดขึ้นไปเลยอ่ะตั้งแต่ไหว้ราหูอ่ะ เราก็เลยไหว้ทุกทุกวันพุธกลางคืนเลยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดนะเพราะว่าอาจารย์โอเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อประมาณ เดือนพฤศจิกาหรือตุลาเนี่ยแหละ อาจารย์โออยากเช็คดวงให้อาจารย์ท็อปเช็คให้ ด้วยไพ่เทพพลังจิตนะคะอาจารย์โอจ่ายค่าครูด้วยนะ อยากดูดวงส่วนตัวอาจารย์ท็อป จ่ายค่าครูด้วยนะคะไพ่เทพพลังจิตนะแล้วอาจารย์โอเนี่ยหยิบได้ไพ่พระราหูและพระราหูใหญ่ด้วยขึ้นมาในเรือนสุภะซึ่งแปลว่าโหราศาสตร์ความสำเร็จ ความสุข ซึ่งช่วงนั้นน่ะเครียดนะเครียดมากเลยแต่พอได้ไหว้ราหูเท่านั้นแหละ รายได้มาแบบโอ้โหแบบ ขายของดีคนอยากดูดวงเยอะแยะโอนเงินมาเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะ แล้วเรามีหลักฐานในการที่เราพูดนะว่าเรามีรายได้เยอะอะเพราะว่าสลิปน่ะที่ เป็นรีวิวเยอะมากนะคะบางทีแปดพันบางทีเจ็ดพันบางที เยอะอะ เพราะว่าพระราหูเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ประสบการณ์ส่วนตัวนะมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครอยากจะดูดวงทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ไพ่ครอบคลุมระยะเวลาเขาเรียกว่ามีผลใช่ไหมมีผลระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้มีผลสามวันนะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปไม่สัมผัสจิตนะคะไม่ถามเรื่องลูกท้อง ลูกลูกในท้องเพศอะไรไม่ถามนะคะไม่ตอบนะคะ ไม่ตอบเรื่องอะไรอีกคะอาจารย์ครับ
ไม่ตอบเรื่อง
เลิกกันขาดไหมใช่ไหม
อืมใช่
สบายดีอาจารย์สบายดีค่ะ วิไลลักษณ์มาค่ะประจำเลยนะคะสวัสดีนะคะวิไลลักษณ์ชื่อเล่นจ่อยวันนี้ จะถูกหวยลาวไหมคะจะถูกหวยลาวไหมคะอืม
ไม่ถูกอะว่าตามจริงนะ
โอ้โห แล้วเสียใจ
ไพ่เสียไม่เป็นไร
เสียใจมากเลยหวังไว้เยอะ ไม่ถูกนะคะ
อย่าไปหวังอะไรกับหวยมาก
คือบอกบอก คือบอกเลยอะว่า สมมุตินะ ถ้าถ้าเราดูดวงแล้วมันดูไม่ดีอะ เราก็ไม่ทำดีกว่า รอให้ดวงดีก่อนแล้วเราค่อยทำอะไรก็ตามอะนะคะ สบายดีค่ะอาจารย์ คนลาวคนลาวเหมือนกันเหรอคะ คุณพัชรีนะคะ
อืม
คุณอ้นยี่สิบเจ็ด สามีต่างชาติจะซื้อคอนโดให้เราไหมคะ
ยังอ่ะเหมือนเขาเงินยังไม่พร้อมอ่ะพูดตรงๆนะไม่โกหก ไพ่เป็นไพ่ดาบสามวันเนี้ย อืมอย่า อะไรอ่ะ
กิฟต์พี่ต้าเขาผิดนัดวันนี้ เพราะเรื่องงานหรือเรื่องผู้หญิงคะนี่ตอบปะ
ตอบไม่ได้แต่ตอบว่าเพียงว่าเอาเป็นว่าตอบไม่ได้ครับไอ้เรื่องผู้หญิงแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเดี๋ยวจะตอบให้ว่าผิดเพราะเรื่องงานหรือเปล่า
โอ้ ไม่น่าเลย
อืมไม่ดูดีกว่านะ อืม คือคือคำถามไอ้เรื่องผู้หญิงผมไม่ตอบนะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานนะผมก็จะกล้าตอบหน่อย มันดูให้ไม่ได้เรื่องเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คนอื่นเขาทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวหมอดูโดนด่าถามใหม่ครับ
อยากอยากอยากรู้มาดูส่วนตัวดีกว่าค่ะ
อืม
คำถามละหนึ่งร้อยบาทนะ
อืม
คำถามพลังจิตสองร้อยบาทนะต่อคำถามนะคะ หรือว่าจะเอาแบบเหมาอ่ะสิบห้านาทีถามได้ ไม่อั้นน่ะตั้งหลายคำถามน่ะเอาไหม อืม คุณเอค่ะยังไม่มีผู้แชร์นะคะคนคุยคบกันจริงใจไหมสิ่งที่เขาบอกว่าอยากร่วมชีวิตกับเราจริงไหมอะไร สองคำถามละเอาเอาคำถามเดียวนะคะแล้วก็ต้องแชร์มาก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ เป็นไรครับ ทำไมวันนี้ท็อปหน้าปากตกตก ยิ้มยิ้มหน่อยแล้วยิ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์โอ้อย่าเพิ่ง
เป็นไรเศร้าเรื่องอะไร
กำลังนั่งคิดอยู่กำลังนั่งคิดอยู่ว่าไอ้คำถามที่เขาถามกันมาเนี่ยมันเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้หนึ่งแล้วนะและไอ้คำถามอีกคำถามหนึ่งเนี่ยมันถามแยกออกมาเป็นสองแล้วก็ยังไม่ได้แชร์ออกให้ คือคำถามของคุณแยกออกเป็นสองคุณต้องเอาคำถามเดียวเลย
อ่ะคุณแชร์แล้วแชร์แล้วก็พิมพ์มาค่ะคำถามที่อยากจะรู้ข้อข้อเดียว
คือ คือดูนะ
ข้อเดียวนะคะ
ดูแล้วเราเราถามแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์นะว่าว่าว่าถามแล้วอ่ะจะเอาคำถามอะไรแบบจังๆมาอาจารย์โออ่านไปมันเป็นสองหัวข้อ
ก็นี่ไงเขาบอกว่าคนคุยคบกันเขาจริงใจไหมหนึ่ง สิ่งที่เขาบอกว่าอยากร่วมชีวิตกับเราจริงไหมสอง เอาข้อเดียวนะคะ อยากรู้ข้อไหน แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้ว แล้วเอาคำถามมานะคะ คุณเอ แชร์แล้วเดี๋ยวตอบให้ค่ะ ข้อที่สอง โอ้ ต้อง ต้องย้อนกลับไปดูอีกแล้วว่าข้อสอง ถามว่าอะไร สิ่งที่เขาบอกว่าอยากร่วมชีวิตกับเราจริงไหม
ไพ่พระครับยังไม่มีการความรู้สึกถึงจุดนั้น
จริงไหม
ก็ไพ่พระไงมันก็ยังไม่ถึงจุดนั้นไง
พระมีความรักไม่ได้ คือไม่ให้คุณเรื่องความรักเลยอะคำถามเนี้ย ก็แสดงว่า
คุณเอ้ยคุณเห็นพระที่ไหนมีครอบครัวนอกจากตระกูลชินโตทางญี่ปุ่นเท่านั้นแหละ ทางนู้นน่ะเขามีได้แต่ทางไทยมีไม่ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาไปหาคนญี่ปุ่นอีก โอ้ย อาจารย์ทำต้องพูดให้ชัดเจนหมายถึง
มีไม่ได้เขาไม่ได้คิดถึงจุดนั้น
ขอบคุณค่ะ
เออส่วนใหญ่ที่ผมอ่านผมอ่านจากตัวหน้าไพ่โดยตรงนะอืมแล้วอย่างหนึ่งการวิเคราะห์หน้าไพ่เนี่ย ถ้าใครมาเรียนไพ่ยิปซีหรือใครฝึกฝนไพ่ยิปซีจริงๆอ่ะ
อืม
มันเป็นความหมายที่อ่านได้ตลอดอ่ะถ้าเป็นความหมายจริงนะมันเป็นความหมายที่อ่านได้โดยตลอดแล้ว คนที่แต่งไพ่เนี่ย เขาตั้งใจเต็มที่เลยนะเป็นสมบัติของโลกเลยนะเนี่ย อืม
ใช่
อืม ขนาดเขาตายอย่างเดียวดายแต่เขาทิ้งสมบัติไว้ให้พวกพวกหมอดูต่างๆไว้ได้ใช้กัน
โอ้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนเคยฝันเห็นท่านด้วยอะ เหมือนท่านนอนอยู่ริม ริมน้ำอะริมบ้าน
อ่าดูดิมีใครถามอะไรมา
มวล คุณมวลห้าสิบสามจะมีโชคลาภไหมคะ แชร์แล้วค่ะ ใช่ค่ะ แชร์แล้ว
ตามหน้าไพ่ไปเลยนะครับนะ
โชคลาภเหรอ
มันยังไม่เห็นโชคลาภแล้วเนี่ยไม่มีนะ
มัน โชคลาภเป็นการช่วยเหลือจากคนอื่นอะ อย่างนั้นนะคะ
อ่าอ่ะ
คุณพร
อืม
แชร์แล้วนะคะ โชคลาภการเงินจะดีช่วงไหนคะ เราดูสามวันนะคะ มีผลสามวันนะคะ
ยังไม่ดีครับช่วงนี้สามวันนี้
เหมือนช่วงนี้คุณเครียด อย่าเครียดนะคะ เครียดแล้วเงินไม่เข้านะคะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะคุณอะไรสิริมาเนี่ย
คุณสิริมาต้องแชร์ก่อนนะคะ สุริมาสามสิบห้างานที่กำลังทำจะผ่านโปรไหมคะ จะทำได้นานไหม นี่สองคำถามนะ เอาคำถามไหนเลือกเอามานะคะ
แล้วแชร์ให้ด้วยนะครับนะแชร์ก่อน
แชร์ก่อนนะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
สิริมานี่รู้สึกจะเป็นผู้หญิงที่ทำบุญกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะ อืม
หมายถึงตัวคนนี้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ชื่อ
ชื่อไงใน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 เรื่องไอ้นี่อัตตกถาปัจเจกโพธิญาณอ่ะอืม นั่นแหละนะ
จะผ่านโปรไหมคะหนึ่งล่ะ จะทำได้มานานไหมอีกหนึ่งล่ะเอาเอาเรื่องอะไรข้อเดียว
ก็คือยังไม่มีผู้แชร์เลย เอาแชร์ก่อน
เอาข้อเดียว เอาข้อเดียว เอาลบไปซะงั้นน่ะ
อ่าลบไปไม่เป็นไร ถือว่าสละไปเองโดยอัตโนมัตินะ มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
อาจารย์ท็อปอยากแคะขี้มูกออกอากาศ อาจารย์ท็อปต้องไปแอบแคะ
อะไรอาจารย์โอ้
ไปแอบแคะเหมือนโอ้ตอนที่ได้ไม่ทำรายการ
กดแชร์ออกไปแซ่
อาจารย์โอ้ยไปแอบแคะข้างนอกก่อนทำรายการเลย
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เวลาเหลืออีกสิบห้านาทีสุดท้าย
แคะมากก็ไม่รู้ตอนแก่จะจมูกบานหรือเปล่า เห็นมาหลายคนละ มาค่ะใบ อันนิ้งอ่า คุณ คุณสวีทนะคะ คุณสวีทแชร์แล้วนะคะ ใบยี่สิบแปด นิ้งวงเล็บญาติ เข้าบ้านมาครั้งนี้จะอยู่ระยะยาวหรืออยู่แป๊บเดียวคะ
ก็ถามกันไปสิ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
อยู่ไม่มีกำหนดอ่ะ
เอาแบบพอใจอะตามความพอใจเขาอะค่ะ
อยู่ไม่มีกำหนด
จนกว่าเขาจะพอใจไพ่ขึ้นอย่างนั้นน่ะ
เออ อยู่ไม่มีกำหนด กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
แชร์แล้วค่ะ อ้อสามสิบสี่ไม่ได้แชร์นะคะ
ไม่มีผู้แชร์นะครับนะผู้แชร์ต้องเป็นรูปคนละรูปศรออกไปครับ
สิ้นเดือนเลยนะ จะมีโชคลาภบ้างไหมคะ
เราดูแค่สามวันนี้
ดูสามวันเมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว เอาเอาใหม่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
มาแล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามไอซ์ ไอซ์ยี่สิบ ยี่สิบแปดปี หากพรุ่งนี้หนูทักไลน์ไปหาคุณน้า ที่เคารพท่านจะช่วยเหลือเรื่องเงินไหมคะ ท่านอยู่กทม ช่วยไหม
ไม่ช่วยอ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ไม่ช่วยระวัง เสียใจด้วย อย่า อย่า อย่าทักเลยดีกว่า
กดแชร์ออกไป
ระวังเรา เราจะเสียใจนะ เรารู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะคะ
คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
อาจารย์เขาว่ายังไงไพ่หัวแตกอย่างนี้ควรทักไหม
อย่าทักเลยเขาไม่มีเงิน หรือว่าเงินกำลังหมุนไม่ทัน ว่าตามจริงไม่โกหก
คือไพ่อย่างนี้แสดงว่าเราจะเจ็บใช่ไหม เจ็บใจ จี๊ดจี๊ด เจ็บตัว เจ็บใจ ไพ่พันผ้าพันแผลอะ
กดแชร์ออกไปเซ่
มันหมาย มันหมายถึงเจ็บอะค่ะ ก็เลยบอกว่าเออมันไม่ควรทักเลยอาจจะเจ็บตัวเจ็บใจ เจ็บใจเจ็บตัวคงไม่มีใครมาทำร้ายร่างกายเราหรอกแต่อาจจะเจ็บใจ อืม
กดแชร์ออกไปแซ่
อะไรฟ้าฟ้า สหพรแก้วกัลยาต้องการเข้าร่วมวิดีโอกับคุณ
อ๋อ
ทำไมไม่เตรียมกันก่อนนะคะ
เราไม่เปิดรับวิดีโอมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใครใครอยากจะวิดีโอกับเราเนี่ยทำไมไม่บอกมาก่อนทำรายการล่ะ
อ๋อเรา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 ไม่ไม่วิดีโอกับใครตั้งนานแล้ว
แล้วเราเราก็ไม่รู้จักคุณด้วยอ่ะ เออ
นะ
ถ้าเป็นคนรู้จักว่าไป
ถามข้างหน้านี่ก็พอแล้วนะ
อืม
กดแชร์ออกไปเซ่
มันมันมีระบบเนี้ย มันมีระบบเนี้ยที่ว่า เปิด เปิดกล้องคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ในรายการไลฟ์สดอะแต่ว่า คือขอเป็นคนที่รู้จักกันดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่รู้จักกันอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าคือคุณจะมาทำอะไรอะอืม สวัสดีค่ะ โคชพลขำรอด ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่น อายุคำถามนะคะ ทำไมนับวันมีความรู้สึกว่านิ้วสั้นลงทุกทีแล้วเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งนิ้วสั้น เมื่อก่อนนะนิ้วเรียว
นี่ นี่ยิ่งแก่ยิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ยนิ้วเรียว เมื่อก่อนนะเรียวแบบโอ้ยทาเล็บยาวสวย สาวๆอ่ะ อยากกลับไปสาวเหมือนเดิมได้ไหม
อินซูลินแปดร้อยซีซีไปเช้าเห็นเขาเห็นเห็นเห็นเขาแทง แทงเอวแทงตรงเอว
นับว่าไม่ต้องฉีดอินซูลินก็บุญแล้วใช่ไหม
อืม
อภัชรีค่ะ การเงินจะดีขึ้นช่วงไหนคะ เราดูเพียงภายในสามวันนะคะ ข้างหน้านี้กดคืออยู่มีผลสามวัน
มันเหมือนไปหาได้อย่างเดียวอะนะอืม
เหมือนถ้าเกิดว่ามีใครที่เขาแบบรักเราชอบเราช่วยเหลือเรื่องเงินเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภายในสามวัน
อืม
แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วจริงๆค่ะ คุณโคชพลนะคะ คุณรถสเอ่อสถาพรยี่สิบแปดไม่มีผู้แชร์
ไม่มีผู้แชร์
ผมเลี้ยงกุมารไว้น้องเขามีความสุขไหมครับ อ่าถามแบบนี้
อ๋อไม่ดูครับไม่ดูเรื่องกุมารครับ
แล้วท็อปตอบไปเลย ว่าตรงๆ
ถ้าจะดูก็ต้องดูส่วนตัวครับกับผมครับนะ แบบแบบดูแบบแบบไอ้นี่แบบบอกเขาบอกว่าแบบแบบหนึ่งร้อย ยู เอส สหรัฐนะ
โอ
นะเข้ามากันได้หลังไมค์
้ ไม่ อาจารย์เขาต้องบอกว่าคำถามแบบเนี้ย ต้องดูส่วนตัวไม่ดูฟรีข้างหน้า
เดี๋ยวดูไอ้นี่วีวี
ใครแชร์แล้ว ใครแชร์แล้วถามได้ แต่ว่าถ้าแชร์แล้วแล้วถามคำถามแบบนี้
เรามันเราไม่ดูเราเราเราไม่ดูคำถามพี่เกอย่างนี้แล้ว
ก็ถามคำถามอื่น แชร์แล้วค่ะวี แชร์แล้วค่ะวี สามถึงห้าวันนี้
ผมดูแค่สามวันครับเอามา
สามวัน จะมีข่าวดีเรื่องการเงินไหมคะ
สามวันนี้ครับ
มาอุดมสมบูรณ์อะนะ
น่าจะได้อยู่นะ
ไพ่บอกว่ามันเหมือนกับว่าคุณพอใจกับเรื่องเงินของคุณเลยอะ
อ่ะไป
อืม มิว สามสิบปี หน้า อ๋อ มิวสามสิบ ปีหน้า สองห้าหกเจ็ด มีเมียไหมกลางปี เราดูสามวันเราบอกตั้งแต่
ดูสามวันนี้
โอ้ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ฟังเลยเหรอ
ข้ามงั้นข้ามไปเลยข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจไม่ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจไม่ต้องพูด
ไม่ฟังกันเลยเหรอ อุ้มยี่สิบเก้า ต้นจะติดต่อมาหาเราไหมคะ
มีโอกาสติดต่อครับ อะไรที่ไร้สาระเราไม่ดูนะข้ามให้หมดนะเอออะไรที่มีสาระเราจะดูดูแค่สามวันนะ อ่ะ
คุณยี่สามสิบปีคนที่ชื่อการเขากลับมาคุยด้วย เขารู้สึกหรือแค่หวังผลประโยชน์คะ
มันก็แค่แบบเหมือนกับว่าคุยไปเรื่อยๆอ่ะ
คือเขาเขารู้สึกดีกับเราอ่ะ เขาชอบเราอ่ะหลงหลงชอบเราอ่ะ
เอาว่างั้นนะ นะ
รู้สึกดีด้วยนะคะ
นะ
เขาคิดถึงเรา เอางี้ดีกว่า เขาคิดถึงเรา ไพ่นี่ไพ่ความคิด ความคิดฝัน ความคิดเพ้ออ่ะ ความคิดแบบ คิดไปเองข้างเดียวอ่ะ เออ แต่เราไม่รู้เรา เขา เขาไม่รู้เราจะคิดแบบเขาหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาคิดดี ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์ แต่ว่าน่าจะแบบคิดถึง นะคะ
เอาเดี๋ยวสักพักเราก็จะไปกันละนะ ติดต่อ
อ๋อ
ติดต่อดูดวงนะครับได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและศีลครูค่ะ รับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ และผมตามนี้ครับ มา
คุณโชคแชร์แล้วนะคะ แบ่งแยกที่ดินหนึ่งไร่จะสำเร็จ ได้ อะไรอะได้ติดทางสาธารณะไหมคะ โอ้ดีดีค่ะ
ไพ่ดีไพ่ดี
ดีต่อเรื่องของที่ดินมากเลยอันนี้ใบเนี้ยดีนะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ มุกสามสิบเอ็ดค่ะ แชร์แล้วนะคะ ทะเลาะกับบัญชา เขาจะกลับมาคุยกับเราไหมคะ ตอนนี้ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
มีโอกาสกลับมาคุยครับ
คุยค่ะ ได้คุยแน่นอนนะคะสามวันนี้
อันนี้ไม่ได้แชร์นะเนี่ยเป็นรูปหัวใจแทน
สามวันนี้นะคะ ได้คุยแน่นอนนะคุณมุกนะ เอ่อ
มันไม่มีผู้แชร์อ่ะมันเป็นอะไรหัวใจ
เราดูสามวัน เราดูสามวันด้วย
เป็นเพชรเป็นหัวใจ
ต้องแชร์ก่อนอันนี้อันนี้อาจจะเป็น
ต้องแชร์ก่อน
เขาเรียกว่าอะไร แฟนตัวยงอ่ะ
ต้องมีผู้แชร์ก่อนครับหมูอ้วนครับนะถ้ามีผู้แชร์ถึงจะอ่านได้
คุณ คุณเข้ามาแล้ว คุณใครอยากจะถามคำถามนะคะ ต้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ
อืม
ไม่มีผู้แชร์นะคะ คุณกรณ์นะคะคุณ
ก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองโดยอัตโนมัตินะครับใครไม่มีผู้แชร์
คุณกรณ์สี่สิบเอ็ดคนชื่อฉารักผมไหมครับ
นะ
ต้องต้องแชร์ก่อนนะคะ
ผมถือ ผมถือสละสิทธิ์หมดนะครับนะถ้าใครไม่มีผู้แชร์
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามพิมพ์มานะคะ ก่อนพิมพ์ต้องแชร์ก่อนนะคะ
เหลืออีกห้านาทีสุดท้ายครับ
บางทีก็เบื่อนะ เข้ามา ต้องต้องพูดทั้งรายการเลย
ก็ใช่ไงก็ทั้งทั้งที่เราก็บอกไปแล้วก็ไม่เข้าใจเราก็เลยผมก็เลยไม่นี่ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองหมด
โอ้มองในแง่ดีนะว่าเขาไม่ได้มาดูเราตั้งแต่ต้นรายการเขาอาจจะฟังไม่ทัน
ผมถือสละสิทธิ์ไปหมดนะถ้าใครไม่มีผู้แชร์ไม่มีรูปคนและลูกศรถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดครับโดยอัตโนมัติ
ก็บอกไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆอะโพสต์มันปักหมุดไม่ได้ไงไม่มีใครส่งดาวมาให้
อ่ะมีคนเข้ามาแล้ว
แชร์แล้วค่ะจันแชร์แล้วจริงๆค่ะ ห้าสิบแปดนะคะ แฟนเงียบไปเขาจะติดต่อมาอีกไหมคะ
ยังอ่ะ
มันเหมือนกับเขาสับสนนะคะ
เดี๋ยวให้อาจารย์โอลุยไปก่อนเข้าห้องน้ำปวดท้องอืมให้อาจารย์โอลุยลุยลุยไปข้างหน้าอีกห้านาที
อายุสี่สิบเจ็ดค่ะ อ่า มีผู้แชร์แล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นค่าครูและพิมพ์ให้ครบนะคะ คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่น อายุคำถามมาค่ะ รอตอบให้นะคะ พิมพ์มาให้ครบค่ะ ดูภายในสามวันนะคะ มีผลสามวันนะคะ ไพ่ยิปซีมีผลสามวันนะคะ ดูข้างหน้านี้นะคะ ถ้าถ้าเกิดอยากดูแบบ ถามเยอะๆ อยากดูแบบ ถามไม่อั้นนะคะ สามารถมาดูส่วนตัวได้ทางแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ เฟซนี้เลยนะคะ เฟซนี้เลยนะคะ ไหน มีเวลาอีกประมาณสามนาทีนะคะ เราจะออกแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ รอคำถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เงินที่กู้จะได้ไหมคะ คุณ แม่หมูอ้วนนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ ไม่ให้ชื่อเล่นมา อายุสี่สิบเจ็ด แม่หมูอ้วน แม่น้องอาย เงินที่กู้จะได้ไหมคะ มีโอกาสได้ค่ะ มีโอกาสได้ภายในสามวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แช
แชร์แล้ว
ร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามเป็นไงบ้างจ๊ะท็อป
ดุเดือดมาก ดูไอ้นี่โรโรจริงๆดุเดือดเลือดพล่าน อ้าวเวลาใกล้หมดแล้วพวกเจ้าทั้งหลาย เหลืออีกสองเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
อืม ล้างมือยัง
ล้างแล้วอันนี้ชื่ออะไรฝนเหรอ
อืม ฝนค่ะมาแล้วค่ะ การงานจะดีขึ้นไหมคะ ภายในสามวันนี้นะคะ ต้องขยันค่ะ ขยันมาก เหนื่อยมาก
กดแชร์ออกไป
ยากมาก ต้องสู้นะคะ ต้องสู้ แล้วจะสำเร็จค่ะ ให้ขึ้นอย่างนั้น
ไปสวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีกันหน่อยเนอะนะสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาเวรเทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสา
มิเตภาหติพุทธมาอุนโมพุทธายะ วรโคนายังวรหิงสาวรทัสสีวรทัสสาวร ทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหสมติชามิ
พุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสวัสติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
พาพาหาหาโรโร
เอาละเวลาก็ได้หมดลงแล้วเนอะจะหมดเวลาละไปละ